สวัสดีค่ะเพื่อนๆเกษตรทุกท่านค่ะ วันนี้แม่นางจะมาชวนทำน้ำหมักจากขี้วัวนะคะ เอาไว้สำหรับรดต้นไม้ของเรานะคะ ทั้งที่ปลูกใหม่แล้วก็ที่ต้องการจะบำรุงให้ต้นเขียวสวยนะคะ ให้มีใบ ที่เขียวเลยนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับพืชทุกประเภทเลยค่ะบำรุงใบรากแล้วก็ลำต้นได้ดีเลยค่ะ โดยเฉพาะผักที่ปลูกไว้สำหรับกินใบนะคะ เจอน้ำหมักขี้วัวเข้าไปแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำน้ำหมักขี้วัวด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นขี้วัวแห้งที่แม่นางเอามานะคะ ก็อันนี้ตากแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นใดๆแล้วค่ะ เราเตรียมขี้วัวให้พร้อมนะคะ ใครจะใส่ถังใบใหญ่ก็เตรียมถังใบใหญ่สำหรับใส่ได้เลยนะคะ กระสอบหนึ่งที่เห็นอยู่นี่ค่ะ สามารถที่จะเอาหมักไปในถัง 200 ลิตร หรือว่าถัง 180 ลิตรก็ได้นะคะ อันนี้แม่นางจะทำเพียงเล็กน้อยให้ดูก่อนค่ะ ก็จะใช้ เอาแค่พอใช้ก็ประมาณตักออกมาสัก ใส่ในถัง 12 ลิตรนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะใส่ไปประมาณสัก 3 กระบวยหรือว่า 3 ขันพลาสติกที่เห็นนี่นะคะ ถ้าอยู่ในถังก็จะอยู่ที่ประมาณ 10% ของถังที่เราจะใส่นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้ใช้เยอะมากนะคะ ใช้แค่ 3 ขัน ตักใส่ก่อนนะคะ ได้มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ อยากให้เห็นผลไวมีประสิทธิภาพดีทำน้ำหมักเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็อยู่ประมาณก้นๆถังนี้ก็ได้แล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำใส่เข้าไปให้เต็มเลยนะคะ ใครมีถังใบใหญ่ก็ใช้ถังใบใหญ่ยิ่งดีเลยค่ะ ทำเก็บไว้เยอะๆนะคะ ขี้วัวนี่จะมีไนโตรเจนสูงมากเลยนะคะ เวลาเราเอามาลดอาจจะเอาไปผสมกับน้ำในบัวรดน้ำอีกสักหน่อยก็ได้นะคะ จะได้ไม่เข้มข้นเกินไปค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำใส่เข้าไปให้เต็มเลยค่ะ ใส่กับผักของเรานี่เขียวสวยมากเลยนะคะ ต้นอวบอิ่ม พืชที่กำลังออกลูกผักที่กำลังออกลูกอย่างพวกแตงหรือว่าถั่ว ลูกก็จะกรอบมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ให้เต็มถังค่ะ ถ้าใครรีบใช้ก็หมักไว้แค่วันเดียวก็ใช้ได้แล้วนะคะ ยิ่งถ้าเราหมักไว้สักอาทิตย์หนึ่งนี้ก็ยิ่งดีเลยค่ะ ก็หมักใช้ ใส่น้ำแล้วก็แช่เอาไว้แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำเขาก็จะออกมา สีเข้มข้นมากเลยนะคะ พืชผักของเรานี่ชอบมากเลยค่ะ ใส่ได้กับต้นไม้ของเราทุกประเภทเลยนะคะ เอาบำรุงต้นบำรุงใบนะคะ รากก็จะออกมาเยอะหากินได้ดีค่ะ เวลาใช้ก็เนี่ยค่ะ ตักเอาเฉพาะน้ำของเขาขึ้นมาค่ะ ใครจะกรองเอาแต่น้ำใส่ไปในบัวรดน้ำก็ได้นะคะ อันนี้แม่นางใช้ขันตักรด ใส่ต้นไม้เลยก็จะ สามารถตักใส่ได้เลยนะคะ อย่ารดในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ อาจจะเว้นวันรดนะคะ ก็เหมือนกับการที่เราให้ปุ๋ยไนโตรเจนนั่นเองนะคะ ประเภทพวกปุ๋ยยูเรียค่ะ พวกนี้มันก็จะเสริมใบ ให้ใบเขาเขียวอวบนะคะ ก็ตักใส่ไปได้เลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ดอกเล็กๆ ก็กำลังแตกออกแล้วนะคะ ต้นถั่วก็ กำลังติดดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องมา ฉีดพ่นเพลี้ยไว้นะคะ แปลงพริกของแม่นางก็ปลูกผักสลัดแซมไป เป็นกรีนโอ๊กนะคะ กรีนโอ๊กที่ปลูกไว้ ก็เพื่อนๆมีขี้วัวก็เอามาหมักนะคะทำที่หนึ่ง นี่ก็หมักทิ้งเอาไว้แบบนี้ค่ะ ถึงเวลาเราก็เอาตักไปใช้ได้ง่ายได้สะดวกค่ะ ผักชีนี้ต้นก็กำลังขึ้นสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ตักรดไปได้เลยนะคะ รดใส่เขาค่ะ เสริมบำรุงต้นบำรุงรากบำรุงใบค่ะ นี่ค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้ปลูกไว้นะคะ ใช้น้ำขี้วัวรดก็จะสวย แตกขึ้นมาเต็มเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แม่นางปลูกไว้หน้าบ้านรดขี้วัวนี่ก็ต้นก็จะแตกค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ออกดอกแล้วค่ะ เพิ่งปลูกไปได้ไม่นานนะคะ แตกยอดออกมาเยอะมากค่ะ พวกมะเขืออยากจะให้กรอบ เวลากินจะกรอบจะเปราะอร่อยแล้วก็รดน้ำขี้วัวให้เขาด้วยนะคะ เสริมบำรุงใบบำรุงราก ต้นมะอึกนะคะ นี่ค่ะ ได้น้ำขี้วัวก็กำลังแตกยอดขึ้นมาแล้วนะคะ มะเขือเราอยากจะให้กรอบให้ ใบเขียวสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ออกดอกเยอะมากเลย ก็จับ รดได้เลยนะคะ น้ำขี้วัวของเรารดไปเลยค่ะ ก็เป็นปุ๋ยที่ได้จากน้ำหมักขี้วัวอย่างดีเลยนะคะ เป็นปุ๋ยที่ได้จากธรรมชาติปลอดภัยจากสารเคมีเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำใช้กันดูนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ แล้วก็พืชผักของเราก็สวยด้วยค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแม่นางช่อง Namrin Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ